ชมทุกท่านนะครับผมบอบูมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟ lbsg.net กันนะครับ หรือว่าเซิร์ฟ Hunger Game นั่นเอง แล้วผมก็เจอดากี้ใช่ดากี้ตัวจริงหรือเปล่าครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ ดากี้ตัวจริงหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะครับผมขอเล่นตาเดียวพอเลยนะครับ แต่อาจจะแถมให้สักตา เข้าไปเลย นี่ไม่ใช้ mod นะ ดูเลย ไม่ใช้ mod สัก mod หนึ่ง เปิดไว้เฉยๆเพื่อเวลาจำเป็น ขอลุยเดียว ไม่ทีมใคร นะครับ เสียงคนคุยกันก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าญาติมาบ้าน โอเค รอกันไปก่อนนะครับ อีก2 นาที เฮ้ยคุยอะไรเนี่ย ใครพิมพ์ ใครไทยอยากทีมหนึ่งอยากทีมหนึ่งไม่เอาอะ ลุยเดี่ยวลุยเดี่ยว ขอ ไม่เอาไม่ใช้ เราจะยุติธรรม เป็นเด็กดีต้องไม่ใช้มอดครับ เด็กดี ไทยกลางเหรอ ไม่ บักสติป จุด ขอใช้มอดวิ่งเร็วนะครับ ตอนไป หยิบของเดี๋ยวก็เอาออก ผมวิ่งไม่ทันเขา นะ
ให้ร้านตี เอาเบอร์ตีมาแล้วได้ไปซื้อของเองใส่ตรงนี้ ซื้อ แผ่นไอ้ใส แผ่นกรองแสงมาใส่ห้อง
จะด่ากันทำไมก็ไม่รู้นะ
เดือนหงายก็ยังพอกินอยู่ต้องเปิดไฟต้องเปิดไฟ
เด็ก เด็กจุดจุดจุด
เปื่อยบ่เอาเปื่อยกับเปลี่ยนตัววะเออ เปื่อยกับเปลี่ยน
เอ้ย1 นาทีครับ1 นาที1 นาที1 นาที เฮ้ย5ไม่ใช่อีนี่มันเขียนเอง ตกกระจอยหมดตกกระจุยหมด
ร้านได้ร้านได้
โอเค1 นาทีแป๊บเดียว ใคร วัน วิ่งไม่ใช่ไม่ใช่ Let's go คนลาว คนลาวครับคนลาวคนลาวไม่ใช่ไม่ใช่ คนไทยนะครับคนไทยเฮ้ยไอ้หาเขียนไฟหา เหงือ เฮ้ยอันนี้จริงๆครับจริงๆไปโอ้ย เอาซอยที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  เฮ้ยเพชรเพชร เออใส่ก่อน ปักปักปัก ครับวิ่ง โอ้ เอ้ยคน จำได้ครับจำได้เคยเล่นแบบนี้อยู่ โอ้ย เออ มาดมา เรา นี่จำได้เคยเล่นแบบนี้อยู่ครับ โอเค จินเรตได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าดีอยู่ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าดี โอเคครับ ตอนนี้ขอลุยเดี่ยวแล้วกัน ปักไม่เจ็บไม่เจ็บอุ้ยแกตายแกตายปัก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 รูปรูปตูบรูปตูบ เฮ้ย อย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันฉันคนไทย แต่ เอาไว้เดทแมทเจอกันไอ้น้อง โอเค หากล่องครับหากล่อง หากล่อง อุ้ย มันมีกล่องหรือเปล่า โอ้ยจะไป แหลกแหลกอย่าแหลกนะอย่าแหลกนะสกาย ขอสกายมันเข้าไม่ได้ แป๊บนึงนะ โอเคครับ โอเคยังไม่โดนโจมตีนะ อุ้ยแหลกแหลกแหลกได้เนี่ย ปิดมอดดีกว่า เดี๋ยวเขาหาว่าโกง ไม่ใช้ก็ได้ โอเค โอเค เอ้า อุ้ยไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ให้เราขึ้นเหรอ โอ้นายโคตรใจร้ายอ่ะ ขึ้นไปเอาไปดี ขอโทษนะครับ ไม่ได้ ผมเข้าได้ อ่ะ ก็ได้
ถามหลานในบ่มันเป็นจังไดเฮ็ดจังได ข่อยเว้าไว้แล้วข่อยนั่นไปแล้วเจ้าก็ว่าข่อยบ่ดีเนาะว่าห้ามไปไล่เขาเนาะ ข่อยก็สิเว้าจังไดเจ้าเห็นดีเห็นงามเจ้าก็แก่
โอเค ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ คราวนี้แหละขึ้นได้แน่เรา
เจอยังอยู่ใส่เอาแล้ว เอาโลดแล้ว
นี่ ง่ายใจ
ว่าเฮาบอกแล้วเฮาเตือนแล้ว
โอ้ เราขาดอะไร กางเกง กางเกง กางเกงไม่มี อุ๊ย ลูกธนู อาหารจำเป็น ไม้สติ๊กก็จำเป็น เผื่อเราเจอไดมอนด์อีกเม็ดครับ จะได้ทำดาบ โอเค เอากดไม่โดน โอเค กางเกง ข้างบนครับ ดาบไดมอนด์ แก มีโต๊ะครับให้ไหม ดูข้างบนจะมีนะ ขอโทษครับ จะขอโทษเลยนักหนา ไม่เป็นไรหรอก นี่ไงโต๊ะครับ โอ้โห สวรรค์ปัก ดาบไดมอนด์
พาผู้สาวคนที่สองมานอนบ้านแล้วแม่งพาลอยเข้าบ้านเต็มระบบเสื้อผ้ามาอยู่พร้อมเลยปากบ่ออกเลยปากบ่ออก
กางเกงโซ่ เราต้องจัดของให้ดีครับ อุ้ย จะไปเลย อาหารมาไว้ โอเค เหล็กไม่จำเป็น ธนู อาหาร โอเคครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ไปกันเลย โอเค แต่ก่อนเซิร์ฟ Hunger Game เขาจะใช้เป็นโวแบบ โวที่มันมีนิดเดียวอ่ะ อันนี้เขาใช้โว Infinity แล้ว แต่เขาเอากระจกมาล้อม ก็ถือว่าดีครับ กว้างขึ้น กว้างขึ้น ชอบ ขึ้นฝั่งเลย ไม่เอาไม่ใช้หรอก แต่คุณผู้ชมว่า
มื้อนั้น
โอ้โกงกากเซิร์ฟเขาแหลกหมด เซิร์ฟเขาไม่แหลกครับแต่เครื่องผมมาแหลก
ผมก็มีแจ้ง
คอมเมนต์
เพื่อพวกนี้นะย่าตายอู้หาหยัง
ถ้า
จานซ้ำกับย่าล้างให้กับเขา
ด่าผมไม่เป็นไรครับเพราะว่า ผมมือใหม่ก็ด่ากันได้เลย มีตรงไหนผิดพลาดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ตักข้าวใส่ปาก
โอเค ตาเดียวพอเลยนะครับเพราะว่า
ยิ้มเลยพวกนั้น
ไม่อยากโชว์ฝีมือว่าผมกากขนาดไหน ไม่ได้เทพนะกาก
เก่งบ่ได้ซอย
โอเค โอเค ได้อยู่
นอนตื่นเลย9 โมง 10 โมงเลย
โอ
เลยว่ามันเรียนซอยมันก็เลยอยากว่ามันมีอนาคตมันเฮ็ดมันหากินแกงมันก็แล้วแต่มัน
เค ถ้าเล่นคนเดียวบางทีอาจจะใช้มอดบ้างหรือว่าใช้ตลอดเลยแต่อันนี้ถ่ายคลิปก็เลยไม่ใช้เดี๋ยวโดนว่า แต่ที่จริงก็ไม่อยากใช้หรอกนะเป็นเด็กดีไม่อยากโกงเท่าไหร่ ทุย ว่าน โกงตลอด อ๋อเจอแล้ว เผื่อของรีมาใหม่ อย่านะเว้ย ใคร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 พ่อ จ้าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา อย่า อย่านะอย่านะอย่านะ อุ้ย ขอเถอะ ขอเถอะโอ๊ย
คือยังไปผูกแขน
เอาซะเลย
ช่วงปีใหม่ โทรมา
เก็บ เอา
โทรมา
โดนไม่ได้
สองเทื่อสามเทื่อแล้วแต่บ่รับ
ไม่เอาแม่คนนี้มันไม่ตีเรา
งานเขาที่แล้ว
เอาคนนั้นเว้ย คนนั้นเห็น
มามื้อนี้บ่ได้บ่
ดาบเพชรแล้วชิ่งเหรอดาบเพชรแล้วชิ่งเหรอ
ตัวว่าจั่งใด
เอาดีเอาดีโหไฟมันโกงว่ะโอ้
เมีย
โอ้โหตาเดียวเลิกตาเดียวเลิก ตาเดียว